ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากลับมาบ้านลุงพันธุ์มาบ้านป้าแววเด้อค่ะเด้อมาถามเพิ่นว่าเพิ่นฝัน ต้องงวดไปนะคะได้ยินป้าแววว่าลุงพันเขียนเลขไว้แล้วฝันว่าเขาเจ้าเอาเงินมาให้นะคะ เพื่อว่ามีตัวเลขตรงใจ FC ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะ ร้านป้านี่เพิ่นเป็นร้านขายของขายกับเขาวนะคะแล้วก็คนเขาออกการทำคลิปนี่ยากมากๆนะคะจำเป็นอย่างยิ่งนะคะนนทิยาต้องไปสัมภาษณ์ลุงอยู่หลังบ้านนะคะ ลุงเพิ่นก็ตัดผมอยู่หลังบ้านแล้วก็สัมภาษณ์ไปตัดผมไปอย่าว่าจังสั้นจังสี่เด้อค่ะเด้อเพราะว่าเพิ่นเป็นร้านค้าบ่มีเวลาให้อีดีนะคะ เข้าไปชมน้ำกันเลยค่ะ
วานไป
โคตรมันก็
คันมันเข้าก็มันไปเข้าไปไฟก็อยากตามเนาะ
อาศัย แม่นค่ะก็เป็นแค่แนวทางเนาะลุงเนาะบ่มีผู้ใดรู้ว่ามันสิออกตัวใด
แต่ตามเฮ็ดมาเนี่ยก็โอ้คันซื้อแต่เลขเจ้าของอยู่ท้ายท้าย
เพราะหนูก็ทายพันๆลุงตัดผมมานะคะอ๋อลุงเพิ่นตัดผมเด้อค่ะเด้อเพิ่นต้องเข้าใจเพิ่นเป็นช่างตัดผมแล้วก็เป็นร้านค้าบ่ค่อยมีเวลาแต่ว่าก็อยากแบ่งปันนะคะ ถ้าพ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีก็มีน้ำใจก็ซอยลุงค่าน้ำค่าไฟก็ได้เด้อค่ะเด้อ ลุงเพิ่นก็บ่แพงงวดที่ผ่านมานี่ก็คลิปแรก 41 42 40บ่ลุง
เออซื้อ
แล้วโตกันก็82เนาะก็เลยเข้า42แต่ว่าคลิปสุดท้ายนั่นเป็น59กับ41นะคะโค้งสุดท้ายบ่เข้านะคะ เข้าคลิปแรกนะคะ ของลุงพันธุ์นะคะ ลุงแล้วก็ตัดผมให้ หลานซ้ายอยู่นี่แหละค่ะ เพิ่นก็เป็นร้านค้าแล้วก็ตัดผมไปนำถ้าให้เพิ่นว่างแล้วนั่งคุยกันก็น้อยนักน้อยนะสิได้คุยแล้วค่ะเพราะว่าลูกค้าก็มาเรื่อยๆจำเป็นอย่างยิ่งก็ต้องคุยไปนำเว้าไปนำก็บ่แม่นว่าเพิ่นบ่อยากเว้าเด้เพิ่นก็อยากเว้าอยู่แต่ว่าก็ต้องเข้าใจว่าลุงบ่มีเวลานะคะ คือว่าลุงโชคดีได้หลายปานใดก็ได้งัวบ่
ได้200
อ้าว <laughs> ฝันว่าได้เอาเนื้องัวมาปั่นกันได้200เห็นบ่
เออปั่นเข้าไปพวกไร
โอ้แบ่งคนอื่นนำ ผู้นั้นผู้นี้ก็ถืกนำก็ดีแล้วล่ะแบ่งคนอื่นเนาะลุงเนาะลุงก็มีน้ำใจคือเก่านะคะ แบ่งพี่แบ่งน้องมันก็ถืกนำกันป้าแววก็โชคดีบ่ลุง ป้าแววก็ได้นะคะ
ได้อยู่
อย่างนี้มาป้าแววได้
คุณหนึ่งซื้อ742
อืม
ลุงก็ซื้อ
ลุงซื้อแต่สองโตบ่
ซื้อ หก
อย่าบอกได้ว่า642น่ะมันสามโตตรงนี่นั่นน่ะ
บ่ 632
โอ้632
แม่เอ้ยพวกเขา
ถ้ามัน 642ในสามโตคนนี้น่ะ
ได้สามตัวพุ่นแล้ว
อ้ายได้งัวพุ่นแล้ว
อืม
บัตรสองตัวบัตรซื้อ42อยู่บัตรเลขสามตัวคือเบา642 ใส่คือเอา632
จังว่า มันจะเป็นจั่งใดล่ะ
เพิ่นบ้านสุกใส่สามตัวอีติลุง
ว่ามันสุขใจติ
ได้ยินป้าแววเว้าเมื่อเช้านี่นนทิยามารอบนึงเลยเด้
อืม
ได้ยินป้าแววว่า ตอนแรกจังมาหาลุงอีเด้อลุงฝันดีดีแม่นบ่ค่ะป้าแววตัวฮือลุงฝันอีหลี
ฝันอยู่ฝันว่าเขาเอาเงินมาให้
เมื่อคืนฝันว่าเขาเอาเงินมาให้ฮือมื้อใดฝัน
เป็นเมื่อคืนนี่ไปตับเป็นตับพุ่นแหล้วเนาะ
ฮะเป็นตับเป็นตับเอาว่าเป็นตะมันเนี่ยพี่น้องมันนี่
เออ
ผู้ใดเอามาให้ลุงอ่ะ
ถามสิเลขของเขาเลย
อืม
น้อง
ค่ะ
บักขายเลขนี่แหละ
ค่ะค่ะ
เอาใหญ่แท้
หมด
คันว่าฝันถึงเงินหนู
ว่าได้บ่คันฝันว่าได้เงินนี่
จังว่า เป็นแนวใดล่ะได้ก็สิได้น้อยบ่
บ่ คันฝันว่าได้เนื้อนี่จังได้มันบ่คันฝันว่าได้เงินนี่บ่ได้หลายมันบ่
เออมันได้หลายแต่ก็เดี๋ยวว่าก็เดี๋ยวอันสิไปหาอีพีมื้อบ่
เอาคือเป็นเนี่ย
ทอด
ไปหาผู้ใดก่อนลุง
กับ ผู้มาเอาในนี่บ่ไปแต่ความก็สิบ่มักบาดนี้
อ๋อ
ลืมที่บัดนี้คันให้ไปแล้ว
<laughs> อ๋อลุงว่าคันให้ FC แล้วลุงสิลืม เพิ่นก็ให้มาตามเนาะผู้เพิ่นโชคดีนำก็มีอยู่เพิ่นก็ได้บ่หลายได้
แต่ว่าก็บ่ว่าดอก
ค่ะเพิ่นก็เดี๋ยวงวดนี้เพิ่นถือเดี๋ยวก็จัง
ต่างนั่นไป
มาซอยลุงค่าน้ำค่าไฟนะคะ
มันมี53
53
54
54
55เท่านั้น
55มีสามคู่
ที่สามคู่
เอาไปก้อนมันบ่ค่ะใกล้ๆมือจังมาอีก
เออเอาไปก่อน เออ
ที่ว่าลุงเขียนไว้53 54 55นะคะเดี๋ยวนนทิยาสิจดให้เด้อค่ะเด้อ
เออจดแล้ว
เดี๋ยว
ตัดต่อแล้ว
จดไว้แล้วสิไปตัดต่อลุงมาเว้าหน่อยๆเราไปตัดต่อเอาลุงบ่มีเวลานะคะเดี๋ยวสิจดตัวเลขให้นะคะแล้วก็ขึ้น ตัวเลขไปน้ำนะคะ
มานี่คนบ่มักนำนี่
คนบ่ค่อยมักน้ำมันบ่ลุง
อืม แต่ก็มาไปคันเราซื้อถือก็คือบ่บอกหมู่
คันบอกแล้วคนก็บ่มักมันก็มักออกตัวที่บ่มัก
แม่น
คันว่านั่นก็ว่าสิว่าบ่บอกมันบ่ล่ะก็บอกแล้วเขาเจ้าก็บ่ค่อยมักนำ
อืม เออ
งวดนี้ก็มีสามคู่เท่านี้บ่ลุง
นี่ก็หั่น
ลุงว่าเอาไปก้อนซ้ำนี่นะคะ 53 54 55เน้น53นะคะ ลุงเขียนเลขอันซุมนี้ไว้ที่ฝันว่าเพิ่นเอาเงินมาให้น่ะ
เออเขียนไว้เฮ็ดไว้เมื่อวานนี่
เฮ็ดไว้หมู่บ้านฝันว่าเพิ่นเอาเงินมาให้
ยามมื้อแลง อืม ก็ได้อยู่ดอก อยู่ดวงคือว่าล่ะคันเพิ่นมักก็เพิ่นซื้อหลายเนาะ
ค่ะคันผู้ใดมากก็ซื้อหลายแล้วแต่เพิ่นสิลงทุนเอาเนาะลุงเนาะลุงก็แบ่งปันก็โชคดีก็มาแบ่งค่าน้ำค่าไฟลุงเด้อค่ะเด้อเพิ่นก็มีน้ำใจนะคะลุงเพิ่นก็บ่แพงเพิ่นก็แบ่งปันนะคะ
เออ
เพิ่นยากเพิ่นได้ทั้งตัดผมทั้งเว้าเด้อค่ะเด้อเพิ่นก็ให้คือเก่า อ๋อมากที่สุดคือ35ค่ะ
แต่หาก็ระวัง
อ๋อย่านมันเบิ้ลเพราะว่าวันนี้หามาสองโต ลุงได้ย่านเบิ้ล
เออยันเบิ่นลูกตัวลาย
นะคะ
ยันเบิ่น
ย่านเบิ้ล
ถ้ามีตัวทับใส่ก็ทับใส่โลด ลูกค้านะ
อ๋อ FC ว่าคัน FC ว่าตัวใดผู้ใดมีตัวจับใส่ก็จับใส่ก็ได้แม่นบ่ค่ะ
เข้ากลางครึ่งก็ได้
เข้ากลางเครื่องจังใดลุง
เสียบเข้ากลางเลยแหละ
อ๋อเสียบเข้ากลาง
มันมาตัวไหนก็ได้
วันนี้ลุงว่าเลขหามามันบ่ค่ะ
หามา
เลขลุงพันนี่บางครั้งนนทิยามาสัมภาษณ์เนี่ยมันมาทั้งใดทั้งบนทั้งล่างนะคะ บางครั้งก็มาบนบางครั้งก็มาล่างนะคะเด้อก็เลยเขียนให้ไปบนล่างนะคะ
อืม
กลับน้ำนะคะเด้อ
กับน้ำ
เดี๋ยวสิเขียนให้กลับด้วยบนล่างนะคะ
โอ้
งวดที่ผ่านมานี่ยายดวนฝันเกี่ยวลุงถ้าซุ่มนี่ฝันเกี่ยวลุงย่ำใดเขาย่ำนั่น
ของนั้น
งวดนี้ฝันเกี่ยวแล้ว
วันเดียว
เอาเลขออกได้สองมือหนึ่งฝันเกี่ยวลุงแล้วเขาอีกคือเก่าบ่
เขา
ต้องฝันดีวันนี้นะลุงเนาะ ฝันว่าเจ้ามือเอาเงินมาให้ เป็นแสนบ่ลุงให้ฝัน
ว่าแต่บ่ได้นับเนาะ
หลายมันจะใบพันบ่
เออมันจะใบ
นะคะเลขลุงก็มีสำเนียงนะเด้อ
มีสมันแหละมักก็ซื้อแต่ก็
นะคะลุงก็ว่า
ทดลองก็จะซื้อหลาย
ลุงว่าก็ซื้อเบิ่งเป็นแค่แนวทางอย่าซื้อหลายเด้อเด้อลุงเพิ่นว่าโตเพิ่นมักเพิ่นเน้นก็หา3นะคะ
ไม่ได้ก็จะคิดว่าจะมีนะ
เลข3โตบ่มีบ่ลุง ลุงก็ให้ถ้า2โตนะคะ
สามตัวมันบ่ใครนี่ปานใด
3 โตบ่ค่อยเข้าเนาะลุงเนาะเอาชั่วๆเอา2โตให้เพิ่นไปกลับบนล่างเอาเนาะ
เออคันเพิ่นว่าหลักร้อยเพิ่นเก่งก็จับใส่แล้ว
คันเพิ่นมีหลักร้อยให้เพิ่นจับใส่เอาเนาะลุงเนาะ
อืม
นะคะ เป็นสูตรของลุงเองทำเองซื้อเองแล้วก็แบ่งปัน FC เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวลุงไปอยู่ร้าน
คนเรามาเนาะ
แม่นแล้วก็เสียงป้าเพิ่นขายของเสียงอันนั้นอันนี้ร้านก็เลยบ่อยากเว้าอยู่ร้านนะร้านลุงตัดผมก็เลยมาอยากเว้าอยู่นี่ แต่ว่า FC เพิ่นก็เข้าใจอยู่
ยาก อืม
สรุปแล้วก็ได้10,000กว่าบาทมันบ่ค่ะลุงวันนี้
เออเป็นหมื่นกว่าบาท 14,000แหละ
ค่ะมันได้งัว อ๋อได้14,000ค่ะมันได้งัวก็งัวน้อยเนาะ
งัวน้อย
ว่าแววก็ได้อยู่3,000กว่ามันบ่ค่ะ ก็ร้านก็ดีใจน้ำเด้อที่ลุงพันก็แบ่งปันแล้วลุงพันก็ยัง เข้าคือเก่ามันแบ่งปัน FC แล้วก็เข้าตั้งแต่นนทิยามาทายถ้ำนี่ก็เข้าประจำเนาะ บ่เข้าเลข บนกับเลขล่างมันกันกับเลขติดเลขติดนี่บ่ค่อยรุดมาลุง
บุรุษ
วันนี้หันเลขผู้ใดมักแลนนี่เลขหามันบ่
เออ
รูดหาเลยมันบ่
บุหาเลย แต่เลขติดกับมันก็บ่มีปัญหานะแต่เก่า
บ่ค่ะ อันนี้บ่ทันได้เขียนเลขติดให้เด้อ
เขียนอะไรก็จะบอกนี่แหละเขียนตัวซุ้มนี่แหละ
อ๋อเลขติดมีเลข3เลข4เลข5จังซี่บ่
เออมีเท่านั้น
เอาบ่ได้เขียนละขึ้นก็เว้าเอาเองเนาะว่าเลขติดมีเลข3เลข4เลข5เลข3เลข4เลข5เลขติด แต่ว่าเลขจับคู่มี53 54 55ลุงมั่นใจ53นะคะ เขียนไว้3คู่นี่บอกฝันว่าเจ้ามือเอาเงินมาให้
เออเขียนไว้สามคู่
ฝันดีให้เนาะ นะคะ เพราะว่าอยู่หน้าร้านนี่คนเขาเจ้ามาซื้อของเสียงเข้ากล้องเนาะ ก็เลยเว้าบ่ได้ก็เลยต้องมาเว้าอยู่หลังร้านมาตัดผมนะคะ
นะสำมันแล้ว
ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อลุงที่ แบ่งปัน FC นะคะค่ะโชคดีงวดนี้ กสิมาทำบุญกับลุงซอยค่าน้ำค่าไฟเพิ่นนะคะเนี่ยค่ะจดไว้แคปหน้าจอไว้เปรียบเทียบกับหลายๆสำนักนะคะกันลืมนะคะมื้อนี้เลขเพิ่งออกได้2-3มื้อนะคะนนทิยากับมาตามให้แล้วเด้อค่ะเด้อ นะคะขอจบคลิปลุงพันธุ์ไว้เพียงเท่านี้นะคะคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ